กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบ ภายใต้แนวคิด สมุนไพรไทย ภูมิปัญญาไทย เศรษฐกิจไทย หวังฟื้นเศรษฐกิจในระบบสุขภาพด้านภูมิปัญญาไทย ให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้น คาดการณ์ว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขนาดตลาดวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์สมุนไพรของประเทศไทย น่าจะเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งแสนล้านบาท ในส่วนกิจกรรมภายในงานพบกับการตรวจรักษาโรคด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย การแพทย์ทางเลือก การแพทย์พื้นบ้าน ตลาดความรู้ ประชุมวิชาการ ชิมช็อปแชร์ ตลาดพื้นเมือง สี่ ภูมิภาค กิจกรรมแจกต้นกล้าพันไม้สมุนไพร และเล่นเกมชิงรางวัลฟรีภายในงาน เมื่อวันก่อน ณ ห้องประชุมชัยนาทนเรนทร สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข โดยนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์ธงชัย เลิศวิไลรัตนพงศ์ อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก เภสัชกรหญิงปาริชาติแคล้วปลอดทุกข์ ผู้เชี่ยวชาญ สิบ องค์การเภสัชกรรม นางสิริวัลชัยสมบูรณ์พันธ์ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยสมุนไพร กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ และแพทย์หญิงโสรยาธรรมรักษ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร จังหวัดปราจีนบุรี รวมกันแถลงข่าวจัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบ ภายใต้กรอบแนวคิด สมุนไพรไทย ภูมิปัญญาไทย เศรษฐกิจไทย ณ หอ สิบเอ็ด และ สิบสอง ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ท่านสื่อมวลชนก็คงได้ เข้าไปรับฟัง การแถลงข่าวของ กรมการแพทย์ แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับการจัดงานมหกรรมสมุนไพร นะครับแห่งชาติ ประจำปีนี้ซึ่งปีนี้จะเป็นการจัดงานครั้งที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ เราจะจัดงานที่ Impact เมืองทองธานีนะครับใน ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ฮ สิบเอ็ด และ สิบสอง นะครับของ Impact เมืองทองธานี ปีนี้ธีมอยู่ภายใต้ แนวคิดสมุนไพรไทย ภูมิปัญญาไทยเศรษฐกิจไทยนะครับซึ่งก็เป็นปัจจัยสามปัจจัยที่ เดินหน้าไปด้วยกันนะครับ เราพยายามที่จะทำให้สมุนไพรไทยนะครับ มีความนิยมเพิ่มมากขึ้น เป็นการสร้างเสริมภูมิปัญญาของไทย แล้วก็ทำให้มีการเพิ่มมูลค่า แล้วก็เติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งตลาดทางด้านสมุนไพร ทางด้านการแพทย์ทางเลือก ภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยเนี่ย ก็ได้มีการเติบโตขึ้นมาโดยลำดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ก็ทุกๆปีที่มีการจัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ เราก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากมายนะครับ มาเยือนงานแล้วก็มารับข้อมูลต่างๆ มีการประชุมทางด้านวิชาการด้วย แล้วก็สามารถทำให้เห็นถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ สินค้าต่างๆอย่างมากมาย ปีที่แล้วก็ก็มีมีคนให้ความสนใจเป็นอันมากนะครับ ก็ต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนคนไทยทุกคนที่มีความสนใจนะครับ ได้ไปเที่ยวชมงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนจนถึงวันที่ สอง กรกฎาคมนี้ด้วยนะครับ ก็ปีที่แล้วผมก็ก็ไปนะครับ มีได้เห็นการพัฒนาอย่างเป็นอันมากนะครับ มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย สิ่งที่สำคัญก็คือเราได้เห็นถึงผู้ประกอบการที่ได้มีการเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มศักยภาพนะครับ สรรพคุณของสินค้าต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรไทย มีการลงทุนในระดับอุตสาหกรรมนะครับ มีการส่งออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศ ซึ่งถ้าเราให้การสนับสนุนเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีช่องทางที่สามารถขยายกิจการของเขาไปนะครับ สร้างรายได้ สร้างโอกาสนะครับ สร้างความเป็นไทยนะครับ ให้เป็นที่รู้จักเป็นที่รับรู้ไปในภูมิภาคต่างๆทั่วโลกนะครับ ซึ่งประกอบกับระบบการสาธารณสุขของประเทศไทยที่มีความมั่นคงแข็งแกร่งด้วยอยู่แล้วนะครับ เราได้ใช้โอกาสนี้ในการผลักดันสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ไปในเวลาเดียวกันก็จะทำให้มีโอกาสที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็นเป็นสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขและรัฐบาลก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับ ก็เรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนจนถึง สอง กรกฎาคม ที่ ฮสิบเอ็ด และ สิบสอง Impact เมืองทองธานีครับ